เกษตรข้างบ้านมาแล้ว
สวัสดีครับผมเกษตรข้างบ้านเลี้ยงกุ้งแม่น้ำในบ่อผ้าใบ EP เนี้ยผมจะ มาพูดถึงการเลือกซื้อพันธุ์กุ้งนะว่าเราควรดูยังไง ควรทำยังไงเพราะว่า ปัญหาเนี้ยเยอะมากเลยที่ inbox มาคุยกับผมคือกุ้งอ่ะซื้อมาแล้วมันไม่ค่อยสดชื่นมันทยอยตายมันไม่ค่อยกินอาหาร เนี่ยปัญหาใหญ่เลยปัญหาเนี้ย คือหนึ่งเลย การที่จะเลือกซื้อพันธุ์กุ้งเนี่ยเราต้องไปเห็นด้วยตาเราเองก่อนทางที่ดีนะเราต้องไปเห็นเองเราต้องไปดูเองว่ากุ้งมันสดชื่นไหมมันดูด้วยตาเปล่าก็รู้ สีน้ำที่เขาพักกุ้งมันเป็นยังไง มันเขียวทึบมองไม่เห็นกุ้งเลยก็ไม่ควรซื้อแล้วอ่ะ มันต้องมองเห็นตัวกุ้ง นะเรามองเห็นแล้วก็ต้องดูด้วยกุ้งว่ามันสดชื่นไหม นี่เป็นบ่อพักกุ้งผมนะ เริ่มเหลือน้อยละ อีก3เจ้ามาเอาก็น่าจะหมดละ นี่นะ <coughs> เราไปดูเราต้องมองเห็นตัวกุ้ง สีน้ำต้องมองเห็นตัวกุ้งและกุ้งต้องสดชื่นเห็นไหม กุ้งสดชื่นอ่ะเนี่ย มันจะ เราดูด้วยตามันอธิบายยากแต่เราดูด้วยตาเรารู้ว่ากุ้งสดชื่นมันเป็นยังไงอ่ะเนี่ย ไม่ต้องเป็นต้องเลี้ยงกุ้งเก่งก็รู้ว่ากุ้งสดชื่นมันเป็นยังไงเนี่ย อาการมันจะนะมันจะเราดูด้วยตาเรารู้อยู่แล้วว่ากุ้งสดชื่นมันเป็นยังไง นะ เดี๋ยวผมตักให้ดู มันตักยากหน่อย มันต้องมีออกซิเจนนะนี่ผมปิดออกไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวมองไม่เห็นตัวกุ้ง จริงๆต้องเปิดออกซิเจน นี่นะ เห็นไหม กุ้งสดชื่นอ่ะมันจะกระดีดมันจะ ดูดิ เห็นไหม มันจะไม่อยู่เฉยแล้วมันจะดีดมันจะเนี่ยคือกุ้งสดชื่นตลอดเนี่ยเป็นอย่างนี้ เนี่ย การทำน้ำเนี่ยสำคัญการทำน้ำพักกุ้งเนี่ยโหสำคัญมากเลยนะ สำคัญจริงๆคือเราไปเรียกดูกุ้งเนี่ยเราก็ต้องไปเห็น คืออันดับแรกเลยเราต้องไปเห็นเองถ้าเราไม่เห็นเองอ่ะ คือเราไปไม่ได้อย่างเงี้ยก็ มันก็ต้องทำใจหน่อยเราก็ต้องมาเสี่ยงดู เสี่ยงว่ามันจะมีปัญหาไหม เพราะว่าการคนที่เอากุ้งมาขายมาพักขายเราไม่รู้เขาทำน้ำยังไงไง มันสำคัญตรงพักน้ำนี่แหละกุ้งจะสดชื่นไม่สดชื่น จะดีไม่ดีมันอยู่ที่การพักน้ำเนี่ยการคือกุ้งทุกที่อ่ะคือเอามาจากบ่อดินอยู่แล้วครับ คือไปเอาจากบ่อดินมาและเอามาพักแบบเนี้ยเอามาพักขายอย่างเงี้ย แล้วตอนที่เอามาพักขายเนี่ย การทำน้ำพักกุ้งเนี่ยอันเนี้ยสำคัญมาก มันสำคัญทุกขั้นตอนเลยสำคัญแม้กระทั่งว่า เราซื้อมาแล้วเอากลับบ้านไปนะแล้วในบ่อเลี้ยงเราเนี่ยใส่อะไรบ้างอันนั้นยังสำคัญเลย สำคัญทุกขั้นตอนการเลี้ยงกุ้งนะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นหรอกแต่เพียงแต่ มันมีขั้นตอนของมันอยู่ว่ามันควรจะใส่อะไรในน้ำ ทุกอย่างก็ใส่ต่างกันละ พักกุ้ง บ่อพักกุ้งก็ใส่อีกอย่างนึง บ่อเลี้ยงก็ใส่อีกอย่างนึงเนี่ยมันการทำน้ำเนี่ยสำคัญการทำน้ำมันอยู่ที่การทำน้ำนะ คือไปซื้อพันธุ์กุ้งเนี่ย แนะนำว่าให้ไปดูเองนะครับ ถ้าไปดูเองไม่ได้ก็คือถ้าสั่งมา ก็ทำตามที่ผมบอกแล้วกันผมลง EP ไปแล้วว่า ไปเอากุ้งมาแล้วเขาส่งกุ้งมาแล้วเราควรทำยังไง ก่อนที่จะลงบ่อเรานะครับไปดู EP เก่าผม คือเรา ถ้าเราไปเองไม่ได้อย่างเงี้ยคือการไปเอากุ้งเนี่ย คือถ้าเราอยู่ระหว่างทดลองอยู่อ่ะ คือถ้าเราไปเอาเองไม่ได้ไปเอาที่เขาพักเองไม่ได้ก็สั่งมาได้เขาจะมีกล่องโฟมออกถ่านส่งมาให้ งั้นก็ได้เหมือนกัน ก็มาทดลองเลี้ยงดูก่อนแล้วถ้าทดลองเลี้ยงแล้วมันไปได้เอ๊ะมันโตดีอะไรดีเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเพราะว่า อย่างหลายคนที่ผมสอนไปเนี่ยก็คือไปเอาที่ต้นทางเลยไปเอาปากบ่อเลยแต่เขาขยายบ่อหลายบ่อแล้วอยากทำเยอะเลี้ยงเยอะอย่างเงี้ย คือผมสอนหลายคนแล้วให้ไปเอาที่ปากบ่อผมดิวให้เลย ให้เขาไปเอาตัวละบาทหน่อยๆอ่ะ อันนั้นคือต้องเอาเยอะไงกรณีเอา 3,000 ตัวขึ้นไปเงี้ยเดี๋ยวผมดิวให้คือ ถ้าคุณไปติดต่อสมมุติว่าลูกค้าเคยไปติดต่อเองแล้วทีนี้เขาไม่ค่อยสนใจเพราะว่าจำนวนมันน้อย คือผมอ่ะขอไว้คือ เลี้ยงในบ่อผ้าใบเนี่ยมันจำนวนมันจะน้อยหน่อย 3,000 ตัวอย่างเงี้ยขอขั้นต่ำ 3,000 ตัวเพราะว่า ขั้นต่ำจริงๆอ่ะ เขาเอาทีเป็นหมื่นตัวนะ ที่ว่า เขาไปเอาที่ปากบ่อกันนะแต่ละคันที่ไปเอาเป็นหมื่นตัวนะแต่เนี้ยผมไปก็คือว่า คือผมมาเลี้ยงในบ่อผ้าใบเป็นอาชีพผมก็อาจจะขอไว้คือมี คนเลี้ยง ที่ตามผมเนี่ยคือบางทีก็เอา 2,000 ตัว 3,000 ตัวเงี้ยขอแบ่งให้เขาหน่อย เขาก็โอเคนะเขาก็รับปากผมว่าให้ ก็คือ ไปเอาปากบ่อไปต่อคิวเอาที่ปากบ่อเลยตัวละบาทหน่อยๆ เพราะว่าเขาจะยอมเสียเวลาให้เพราะแต่ละคันที่ไปเอานะคือหลักหมื่นตัวทั้งนั้นขั้นต่ำนะ คือถ้าไปติดต่อเองอะก็อาจจะเขาอาจจะไม่ค่อยสนใจไง อันนี้ผมเอาเขาประจำแล้วผมก็ คุยกับเขาไปแล้วว่าเนี่ยคือ ขอมีลูกค้าที่ขยายบ่อเนี่ย คืออยากให้ลูกค้าไปเอาที่ต้นทางเองนะครับเขาได้ประหยัด เวลาเลี้ยงมามันก็ได้มีต้นทุนเหลือเยอะหน่อยดีไปซื้อตัวละ5 บาท6 บาทมาเลี้ยงมันก็จะไม่ได้อะไรไง นะครับ แต่ช่วงทดลองเลี้ยงซื้อมาได้5 บาท6 บาทน่ะซื้อมาลองเลี้ยงคือมันเป็นวิชาเรามันเป็นความรู้เราเราควรจะลงทุนแบบนั้นนะ แต่ถ้าเลี้ยงผ่านแล้วเราคิดว่ามันโอเคแล้ว เราต้องไปเอาที่ปากบ่อ นะ วิธีการไปเอาอะไรไปเอาออกเคลื่อนที่ผมสอนไว้หมดแล้ว คือไปหัดทำก่อนแล้วถ้าจะขยายจริงๆอยากไปเอาจริงก็ inbox มาหาผมเดี๋ยวผม ให้เบอร์ไปคุยเดี๋ยวผมจะโทรให้ก่อน ผมเต็มที่อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับถ้า คือจะทำเป็นอาชีพนะผมช่วยเต็มที่เลย นะครับ ตอนนี้มี ประมาณคือตอนนี้มีประมาณ10 กว่าคนนะที่ยึดเป็นอาชีพหลักนะ แล้วก็ไปเอามาขายด้วยไปเอามาเลี้ยงด้วยนะผมสอนไปนะแต่ที่สอนไปเอาในหลายคนหลายหลายคนมากแล้วแต่คนที่ไปเอามาขายด้วยเลี้ยงด้วยขายพันธุ์กุ้งแบบผมด้วยนะ10 กว่าคนแล้วที่ผมสอนไปนะ คนที่เขามองช่องทางออกอ่ะ เขาก็ สนใจนะผมก็สอนได้สอนมาเขาก็มาดูงานไปจากผมนี่แหละ ผมติดต่อให้หมดเลยตั้งแต่พันธุ์กุ้งอ่ะ คือไม่มีหัวคิวไม่มีอะไรทั้งสิ้นไปจ่ายกับตังกับเขาเลยผมไม่มีหัวคิวอะไรทั้งสิ้นเลย คือก็ช่วยผมก็อยากช่วยนะช่วยเต็มที่เลยคนที่ จะเลี้ยงเป็นอาชีพอะนะ เห็นนะคือหัดเริ่มเลี้ยงอ่ะเราไปเอาปากบ่อไม่ได้หรอกตัวละบาทเขาไม่ให้แน่ๆ300ตัวเขาไม่ให้หรอกครับคือ แนะนำให้ไปซื้อตามที่เขาพักกุ้งขายก่อน นะครับเอามาเลี้ยงก่อนเอามาเลี้ยงให้มัน ให้มันรู้หลักรู้วิชาการรู้ว่ามันไปได้แล้วโอเคถ้า ทีเนี้ยพอจะขยายบ่อนะโอเค inbox มาคุยกัน เดี๋ยวผมจัดการให้ นะครับ <coughs> เราควรจะไปดูเองนะซื้อพันธุ์กุ้งนะแต่ถ้าไปเอาที่บ่อดินน่ะไปเอาที่ปาก ไปเอาที่ต้นทางแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงอันนั้นนะครับก็คือมันจะคนละอย่างกันกับแบบนี้ มันจะยุ่งยากกว่าหน่อย แต่นี่คือถ้าเราไปซื้อตามที่เขาว่าขายเนี่ยคือเคล็ดลับอ่ะ มีไม่ยากหรอกก็คือ เราต้องไปดูด้วยตาเราเองกุ้งสดชื่นไหมแข็งแรงไหมนะครับ แล้วเราต้องเอาน้ำ เขากลับนะไม่ใช่ไปเอาน้ำประปาหรือน้ำก๊อกทั่วไปไม่ได้นะเราไปซื้อกุ้งอย่างมาซื้อกุ้งบ่อนี้ ก็ต้องเอาน้ำในบ่อนี้ให้ เขากลับไป ขอน้ำในบ่อที่กุ้งอยู่เอากลับอย่าไปเอาน้ำใหม่ อันนี้สำคัญนะ คือหมายความว่าเราไปซื้อกุ้งเนี่ยเราไปซื้อกุ้ง เราต้องขอน้ำในเนี้ยน้ำที่กุ้งอยู่เนี่ยกลับนะไม่ใช่ไปตักใหม่ไปเปิดก๊อกใส่ไม่ได้นะต้องเอาน้ำที่กุ้งอยู่ เอากลับ บ่อดินก็เหมือนกันเขาก็จะสูบน้ำในบ่อเขาให้ บ่อพักกุ้งขายก็เหมือนกันครับต้องขอน้ำที่กุ้งอยู่อย่างเงี้ยเอากลับเดินทางกลับไม่ใช่ไปเปิดน้ำก๊อกใหม่ใส่ไม่ได้นะไปเอาน้ำใหม่อื่นใส่ไม่ได้ต้องเอาน้ำที่กุ้งอยู่กลับ นะครับอันนี้สำคัญนะไม่งั้นกุ้ง ตายนะทยอยตายนะเพราะว่าปรับตัวหลายรอบอะ ทำให้กุ้งเพลียจัดอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเงามาสะท้อนเลยไม่ค่อยเห็นนะ นะถ้า คือปัญหาเยอะมากปัญหาเนี่ยคือซื้อกุ้งมาแล้วมันทยอยตายทำยังไงพี่มันไม่ค่อยกินอาหารเลยมันไม่แข็งแรงเลยเนี่ย นี่แหละ มันปัจจัยมันหลายอย่าง นะครับไปซื้อกุ้งก็ต้องดู ว่ากุ้งสดชื่นไหมสีน้ำในบ่อกุ้งเราเห็นตัวกุ้งไหมเนี่ยเราต้องมองเห็นตัวกุ้งไปซื้อพันธุ์กุ้งอ่ะเราต้องมองเห็นถ้าน้ำเขียวปัดเลยมองไม่เห็นตัวกุ้งอันนี้หลีกเลยไม่เอาไปดูที่อื่น นะครับต้องน้ำต้องมองเห็นตัวกุ้งและต้องมองเห็นตัวกุ้งว่ามันสดชื่นไหมนะครับ มันดูได้อยู่แล้วมันสดชื่นมันสดชื่นอ่ะมันดูมันไม่ยากหรอกครับ มันไม่ยากหรอกกุ้งอ่ะเรามองเนี่ยเรารู้แล้วมันสดชื่นอ่ะมันว่ายมันอะไรดีนะครับอย่างเงี้ยมันสดชื่น เนี่ยนะ น้ำต้องใสมองเห็นตัวกุ้ง กุ้งต้องสดชื่นนะครับ และต้องเอาน้ำในบ่อกุ้งกับบ่อที่กุ้งอยู่นี่นะบ่อเนี้ยสมมุติว่าซื้อกุ้ง สมมุติว่ามาซื้อกุ้งบ่อนี้ เอากุ้งนี้ไปก็ต้องเอาน้ำเนี้ยไปด้วยนะ ต้องเอาน้ำในบ่อที่กุ้งอยู่ไป เอาขนกลับ เอาน้ำแหล่งใหม่ไม่ได้นะไม่ได้เลยอันนี้สำคัญ <coughs> ก่อนพอกุ้ง5 เซนน่ะไปถึงบ่อแล้วเนี่ย ก็ สามารถลงบ่อได้เลย วันนั้นนะหมายถึงว่าเราเพราะไม่มันไม่กี่ชั่วโมงอยู่แล้วอ่ะคือเรามาเอาปุ๊บแล้วกลับไปเลยอย่างเงี้ยก็สามารถเทลงได้เลยครับไม่ต้องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันข้ามวันอ่ะคือถ้ากุ้งที่เขาส่งมาแล้วมันข้ามวันอ่ะไม่ได้ต้องเอาน้ำในบ่อ มาใส่ในกล่องก่อนแล้วออกมาบูมแข็งแรงเสร็จแล้วค่อยเอาลงบ่อ นะครับ <coughs> ผมสอนมาแล้วใน EP เก่าๆลองไปดูนะ การลงกุ้ง เนี่ยปัญหาเยอะมากเลยเนี่ยผมจะมาทำ EP แยกให้ก็คือเนี่ย เวลามาเลือกซื้อพันธุ์กุ้งอ่ะเนี่ยแหละเราควรดูยังไงนะครับ น้ำในบ่อพักเขาอ่ะน้ำต้องใสเห็นตัวกุ้ง กุ้งต้องสดชื่นและเอาน้ำในบ่อเลี้ยงเนี่ยกลับ นะสิ่งที่หลีกเลี่ยงเลยคือถ้าน้ำเขียวมองไม่เห็นตัวกุ้งนี่ไม่เอาเลย ไปดูที่อื่นอันนี้ 60-70% เลยกุ้งติดเชื้อกุ้งไม่ค่อยแข็งแรงแน่นอนท่านมองแล้วน้ำเขียวมองไม่เห็นตัวกุ้งเนี่ยคืออย่าเอา อันนั้นไม่ดีแล้วไปดูที่อื่นเลย ถ้าไม่มีจริงๆอ่ะต้องซื้อจริงๆอ่ะ ก็ลองเอามาดูลองเอามาเสี่ยงดูครับ <coughs> ถ้ามันไม่มีจริงๆนะ ถ้ามันมีตัวเลือกอื่นอีกไปดูที่อื่น นะครับ กุ้งอะมันสดชื่นดูไม่ยากเลยนะครับ อย่างเงี้ยสดชื่นแน่ๆมันอยู่ที่การทำน้ำนะ ในการทำน้ำวันนี้ผมก็ทำน้ำสูตรผมเนี่ยกุ้งมันจะสดชื่นตลอด นะ เดี๋ยว เร็วๆเนี้ยผมเดือนนี้แหละผมจะ มีปูทะเลด้วยนะจะไม่มีแค่กุ้งนะ มีปูทะเลด้วยเดี๋ยว ติดตามเพจติดตามช่องผมไว้เดี๋ยวผมจะมาสอนเลี้ยงอีกทีนึงก็คือสอนเลี้ยงทั้งกุ้งแมนกุ้งกำกามแล้วก็ปูทะเลด้วย นะครับ คือสองอันเนี้ยปูทะเลกุ้งกำกามราคามันดีอยู่แล้ว คือราคามัน คือผมชอบราคามัน เดี๋ยวผม ให้มาดู ติดตาม ช่องกับเพจผมไว้เดี๋ยวผมจะมาสอน นี่คือปูทะเลนะเนี่ย ปูทะเลที่เลี้ยงจากเอาน้ำที่เลี้ยงจากน้ำทะเลนะ เนี่ย นั่นนะโอ้โหมันดุ มันสดชื่น เนี่ยมันดุ ดู โอ้โหนี่ เห็นไหมนะมันสู้เลยนะ มันดุนะ ปูทะเล เห็นไหม สดชื่นดีแข็งแรงดีครับ คือผมเอามาทำน้ำคืออันนี้คือน้ำทะเลเลยนะที่อยู่ในบ่อเนี่ยคือน้ำทะเลนะเนี่ย เห็นไหม <coughs> เห็นไหม นี่ปูทะเลนะเนี่ย ปูเนื้อปูเนื้อทะเลนะครับ เห็นไหม กล้ามโชว์เลยสดอย่างเงี้ยคือปูอย่างเงี้ยคือเขาแข็งแรงสดชื่นดีเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ซึมไม่อะไรเนี่ยสู้ตลอดเลย อันเนี้ยผม <coughs> มาพักน้ำก่อน <coughs> ผมกำลังทำบ่อใหญ่อยู่ บ่อใหญ่ที่เอาไว้เลี้ยงปูทะเลนะ อันนี้คือระบบน้ำทะเลนะเนี่ยนี่ผมเอามา test เอามาพักก่อนเอามา test ก่อนว่ามันอยู่ในน้ำสูตรผมได้ไหมนะครับมันสามารถมีชีวิตอยู่ในน้ำสูตรของผมได้ไหมซึ่งมันโอเคมากๆเลยครับ มันชอบมากๆด้วยแล้วไม่มีตายแข็งแรงดีทุกตัว ปูนะแข็งแรงดีทุกตัวเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสอนเลี้ยงอีกทีนึงก็ เดี๋ยวช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างผมกำลังทำบ่อใหญ่ให้มันอยู่ จัดระบบน้ำทะเลเป็นบ่อใหญ่ให้มันก็ จะตอนนี้ผม <coughs> คือมันเป็นปูหนุ่มที่ผมจ้างเขาจับมาให้แล้วเขาส่งนั่งเครื่องมาให้ ก็คือเป็นปูธรรมชาติเป็นปูหนุ่มปูเนื้อปูทะเลนะ ครับ จ้างเขาดักมาให้แล้วก็ ส่งเครื่องมาให้ผม นะครับ นี่มันเห็นง่ายสุดนะ คือ ราคาเนี่ยผมจะขายต่อตัวนะ คือผมจะขุนให้ได้ตัว มันมานี่ก็ตัวละ10ตัวโลแล้ว ผมจะขุนให้ได้ตัวละ1โล ขายได้ตัวละ600แน่ๆครับ คือถ้าขายถ้าตัวละ500เนี่ยมีคนซื้อหมดเลย คือ ตอนเนี้ย มีคนติดต่อมาแล้วถ้าตัวละ500เนี่ยเขารับซื้อหมด ขุนได้9ขีดถึง1โลมีคนรับซื้อหมด คือเขาเรียกคือเขาเห็นผมโพสต์ลงไปในเพจแล้วเขาติดต่อมา ว่าผมคืออันเนี้ยผมทำจากน้ำทะเลผมเลี้ยงระบบน้ำทะเลเนื้อมันจะอร่อย นะครับ มันเหมือนปูธรรมชาติที่เขาจับอะเพราะว่ามันอยู่ในน้ำทะเลอะนะครับ เพราะบ่อดินมาเนี่ยมันก็จะมาเจือจางเรื่อยๆไงเนื้อรสชาติก็อาจจะต่างกันไปแต่นี่คือเลี้ยงระบบน้ำทะเล 100% คือ เนื้ออร่อยแน่ๆครับ นะ แข็งแรงทุกตัว คือหลักการก็คือเลี้ยงเหมือนขุนกุ้งใหญ่อะหลักการเดียวกันแต่ระบบน้ำคนละอย่างแค่นั้นเองเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนึง นะครับ เนี่ยนะ เนี่ยดูมันสู้เห็นไหมนะ เห็นไหมแข็งแรงดีทุกตัวปูนะแข็งแรงดีหมด เดี๋ยวผมจะมาสอนเลี้ยงทีนึงมันก็ใช้สูตรทำน้ำของผมแหละแต่เพียงแต่เกลือเนี่ย ผมสั่งทำแยกมันต้องเป็นเกลือสำหรับทำน้ำทะเลแท้ๆเลย คือถ้าเป็นเกลือวิทยาศาสตร์ทั่วไปที่ขายอยู่สารอาหารก็มันก็ไม่พอ เกลือเนี่ยผมสั่งบริษัททำมาให้ใช้กับคือเป็นน้ำทะเลแท้ๆเลยอ่ะ เอาคือมันเป็นผงน้ำทะเลที่สกัดออกมานะที่ผมคุยกันมานานแล้ว แล้วเนี่ยผมพร้อมแล้วที่ว่าจะเริ่มทำนะผมก็เลยสั่งทำเกลือทะเลมาแล้วก็มาเอาปูทะเลมาลงเลย เดี๋ยว เดือนก็กะว่าเดือนเนี้ยจะลงบ่อใหญ่แล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีแบ่งให้ด้วยใครอยากได้ลูกพันธุ์ปูอย่างเงี้ยติดตามเพจผมไว้เลยเดี๋ยวผมแบ่งให้ คือผมจะให้เขาจับ ปูหนุ่มธรรมชาติมาให้เลยแล้วแข็งแรงดีด้วย มันจะดีกว่าที่เขาไป ที่มีขายตามกลุ่มทั่วไปนะมันจะไม่ค่อยแข็งแรงอันนี้แข็งแรงคือจับปุ๊บแล้วผมให้เขาส่งเครื่องบินมาเลยอันนี้จะแข็งแรงดีกว่า นะครับ เดี๋ยวผมติดตามเพจไว้เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนึงเรื่องกับปูทะเลนะระบบน้ำคือเลี้ยงอ่ะมันได้กำไรแน่นอนครับ คือต่อตัวเนี่ยโอ้โห500 600เนี่ยมันขายได้แน่แน่แน่นอนอยู่แล้วขอให้ขุนให้ได้ตัว คือปูเนี่ยมันจะกินอาหารสดเดี๋ยวผมจะมาดัดแปลงคือตอนนี้ยังมันเราจะไปฝืนธรรมชาติเขาไม่ได้ คือตอนนี้ยังจะให้กินอาหารสดอยู่เดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆถ้าเขาอยู่ในน้ำจนชินแล้วเดี๋ยวผมจะให้หัดกินไส้เดือน เดี๋ยวใครดูนะผมจะให้หัดกินไส้เดือน โดยที่ประหยัดต้นทุนเราเข้าไปอีกและกำไรก็เหลือเยอะด้วยครับ ติดตามเพจไว้เดี๋ยวผมจะมาสอนให้ เป็นน้ำทะเลนะเป็นน้ำทะเลเลยนะครับที่มันเลี้ยงนะแล้วต้นทุนก็ไม่จะทำต้นทุนไม่ได้สูงขนาดนั้น คือ พันปูเนี่ยผมกะจะมาเปิดราคาแบ่งอะ ประมาณ40 บาทตัวละ40 บาทประมาณนั้นนะไม่อาจจะไม่เกินนะเพราะ ว่าผมก็ไม่ได้เอากำไรอะไรคือจะแบ่งๆกันไป นะครับ ซื้อตัวละ40 บาทเลี้ยงต่อประมาณ3 เดือน ไปขายตัวละ600อ่ะ คุ้มนะ คุ้ม เดี๋ยว EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนให้ปูทะเลไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมพาทำแน่นอน เดี๋ยวนะ โอเคนะ EP เนี้ยผม <coughs> มาพูดถึงพันธุ์กุ้งเพราะว่าช่วงเนี้ยลูกค้าทักมาเยอะมากเลย คือกุ้งอ่ะ ลูกกุ้งอ่ะไปซื้อมาแล้วมันทยอยตาย มันไม่มีอะไรหรอกกุ้งทยอยตายอ่ะ กุ้งมันไม่ดีครับมันอยู่ในบ่อพักแล้วมันไม่ดี <coughs> กุ้งมันติดเชื้อ หลักๆเลยอ่ะนี่แหละมันอยู่ที่การทำน้ำเดี๋ยวผมเปิดออกก่อน หลักๆก็อยู่ที่การทำน้ำ แล้วถ้าทำน้ำไม่ดีอ่ะกุ้งก็ทยอยตาย กุ้งมันติดเชื้อถามว่าแล้วทำไม อยู่ในบ่อเขาไม่ตายก็มันคือกุ้งอ่ะมันปรับตัวมันปรับตัวอยู่ตรงนั้นไปแล้วอ่ะมันปรับตัวมันก็อาจจะมีตายเราไม่รู้หรอก อาจจะมีตายทุกวันแหละ เราคือเขาต้องเก็บออกทุกวันอยู่แล้วเราไม่เห็นหรอกพวกเนี้ยแบบเนี้ย เนี่ยนะ เนี่ยนะคือการเลือกซื้อพันธุ์กุ้งนะง่ายๆเลยน้ำต้องใส เห็นตัวกุ้งดูกุ้งแล้วกุ้งสดชื่นแล้วค่อยซื้อ นะหลักการง่ายๆเลยนะครับ นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผม จะมา เดี๋ยวค่อยไว้ EP หน้าก่อน EP นี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยว EP หน้าคืออยากจะให้มันรู้ถึงว่าการเลือกซื้อพันธุ์กุ้งควรทำยังไงนะ น่าจะเข้าใจแล้วไม่ยากเนี่ยนะ เดี๋ยวไว้ EP หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ โอเคครับ